สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังก็มีแนวทาง หวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนเล่าฝันขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ฝันว่าคนแก่ยื่นกระดาษให้บอกว่า หวยจะออกเลขนี้ คนแก่เขียนเลข สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหก เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ วันนี้แปลกนะทำไม สี่หนึ่ง คนฝันเยอะจังเลย ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าไปวัดตอนกลางคืน เอาเงินไปแลกกับคนแก่ เขาแลกมาให้เราอ่ะ เกิน ห้าสิบ บาท เลยเอาแบงค์ห้าสิบ หย่อนลงตู้บริจาค เงินที่เกินมาเขาเอาใส่ตู้บริจาคนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าผู้ชายแปลกหน้าเอาลูกแก้วสีส้มมาให้สามลูก ลูกแก้วปังตีเป็นศูนย์นะ ลูกแก้วสามลูกก็ศูนย์สาม ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าน้องสาวเนี่ย ขับรถแล้วเบรกเสียงดัง ยางรถแทบระเบิด ทะเบียนรถ สองสี่หนึ่งสาม ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่าลื้อรถกระบะพลิกไปพลิกมาในน้ำ ทะเบียนรถ ห้าสี่ห้าเก้าสองสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบ บอกว่าจะเอาเงินมาให้ แล้วก็ยื่นกระดาษให้ ในกระดาษมีเลข เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้า เลขดัง ห้าศูนย์ อ่า วันพ่อ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ฝันว่าหนอนขึ้นบ้านไต่อยู่บนฝ้าเพดานเยอะมาก เอาไม้ เอาไม้กวาดปัดออก บ้านเลขที่ เจ็ดสามแปด ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าจัดงานศพพ่อที่เสียไปแล้ว อายุพ่อตอนเสียนะคะ หกสิบสี่ ที่ใต้ถุนบ้าน บ้านเลขที่ สองสี่หนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นธูปมีคนจุดไว้ มีสามดอก เมื่องวดที่แล้วมีคนฝันแบบนี้แหละ ฝันเห็นธูป เขาว่าเห็นธูปหกดอก เขาจุดธูป หกหกดอกน่ะ ออกหกหนึ่ง อันนี้เห็นธูปสามดอก ธูปก็ตีเป็นเลขหนึ่งนะคะ ก็ตีเป็นสามหนึ่ง คลิปนี้รีบเล่ามากเลยเพราะว่า มีฝันเยอะแล้วก็ดึกแล้ว พรุ่งนี้เช้าต้องไปงานขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องชาย ก็ไม่รู้ว่าจะกลับกี่โมงมาทันคลิปเนาะ พรุ่งนี้ฝันน่าจะเยอะปังคงจะเล่าไม่ทันหรอก ปังก็จะเล่าแค่ เท่าที่ทันพอนะคะ แล้วถ้าวันที่หนึ่งถ้าเหนื่อยเหนื่อยมากๆอาจจะ อาจจะไม่เล่าฝันนะ รู้สึกพอใกล้วันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อย วันที่สามสิบต้องไปยูเนียนให้อาพรุ่งนี้ ขึ้นบ้าน เอ่อ ทำบุญบ้านน้อง นะคะ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบ ฝันที่ปังเล่านะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ